สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมหนุ่ย เซ็นเตอร์แบ็คก็มีแนวทางและบทวิเคราะห์ฟุตบอลนำมาฝากเพื่อนๆให้ได้เรียกเชียร์เรียกชมกันอีกหนึ่งคู่เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะไปดูที่ศึกลาลิก้าสเปนนะครับระหว่างทีมเจ้าบ้านอย่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับทีมอันดับที่ 3 ของตาราง จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราโย บาเยกาโน่นะครับทีมอันดับที่ 11 ของตารางสำหรับคู่นี้นะครับจะเริ่มแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งของบ้านเรานะครับกำแพงจากสื่อต่างประเทศก็เปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างราชันชุดขาวมาดริด ได้เปรียบ 1.5 นะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่าทีมเจ้าบ้านเรอัลมาดริดนะครับผลงานในภาพรวมที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าฟอร์มดูแผ่วลงหรือว่าไม่ค่อยดีอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะเกมในลีก 10 เกมหลังสุดของพวกเขานะครับเป็นการชนะ 5 และแพ้ 5 นะครับผมขณะที่ทีมเยือนอย่างราโย บาเยกาโน่นะครับผลงานในภาพรวมที่ผ่านมาของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับหรือว่าแผ่วลงเช่นกันนะครับเพราะเกมในลีก 10 เกมหลังสุดของพวกเขานะครับเป็นการชนะ 3 เสมอ 2 และแพ้ไปถึง 5 เกมด้วยกันนะครับ เกมนี้นะครับราโย บาเยกาโน่นะครับผม จะบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านนะครับแม้อันดับตารางนะครับจะไม่มีผลต่อพวกเขา แล้วนะครับแต่สำหรับวันนี้เมื่อเปรียบเทียบฟอร์มและผลงานที่ผ่านมานะครับด้วยศักยภาพนักเตะหรือว่าองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับผมมองว่าวันนี้ทีมเจ้าบ้านอย่างราชันมาดริดนะครับ จะสามารถเก็บ 3 แต้มฝากแฟนๆของพวกเขาได้อย่างแน่นอนนะครับถึงเรทราคานะครับกำแพงจะเปิดมาค่อนข้างสูงก็ตามนะครับสำหรับวันนี้ผมมองว่าเรอัลมาดริดจะยิงแน่นอนนะครับจะเก็บ 3 แต้มฝากแฟนบอลของพวกเขาได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสามารถจัดเรอัลมาดริดไปได้เลยนะครับผมมองว่าวันนี้ จะจบที่สกอร์ 3-0 นะครับผม จัดไปได้เลยนะครับสำหรับเรอัลมาดริดนะครับ วันนี้จัดหนักจัดเต็มได้เลยนะครับเรอัลมาดริด3 ลูกขึ้นอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผมหนุ่ย เซ็นเตอร์แบ็คก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ